ร้านนี้เป็นร้านหอยทอดตำนานแห่งอยุธยาที่ใครผ่านไปผ่านมาจะต้องเห็นย่าชิดยืนผัดอยู่หน้าเตาหอยทอดเป็นประจำทุกวันกว่า ห้าสิบ ปีจนถูกเรียกติดปากว่าร้านหอยทอดย่าชิต
แต่ปัจจุบันย่าชิตได้ส่งต่อสูตรหอยทอดประจำตระกูลให้กับลูกชายเพื่อรักษารสมือนี้ไว้ไม่หายไปครับ
และความพิเศษของร้านนี้คือเทคนิคการทำหอยทอดที่จะไม่ใช้วิธีการทอดแต่ใช้เป็นวิธีการผัด แถมแป้งที่ใช้ยังเป็นแป้งทอดสูตรร้อยปีที่ผสมไข่เข้าไปในตัวแป้งจะทำให้แป้งนั้นนุ่มฟูต้องบอกว่าเทคนิคการผัดของร้านนี้ทำให้หอยทอดของเขาไม่อมน้ำมันกินแล้วไม่เลี่ยนแน่นอน
ในส่วนของหอยร้านนี้ก็ใช้หอยแมลงภู่ไม่ต่างจากร้านที่ผ่านมาแต่เขาใช้หอยแมลงภู่ถึงสองแบบทั้งหอยแมลงภู่สดที่ใส่ไปตอนแรกและหอยแมลงภู่ลวกที่ใส่ตามหลังเพื่อให้คนที่ทานได้สัมผัสรสชาติของหอยที่เนื้อฉ่ำและหนึบหนับแตกต่างกันในหนึ่งคำ
เมนูหอยทอดจากร้านหอยทอดย่าชิตที่เสิร์ฟมาแบบพิเศษหอยจัดเต็มสุดๆทานกับแป้งที่ผัดเป็นชิ้นพอดีคำกรอบนอกนุ่มในและไม่เลี่ยนเลยค่ะ
ร้านหอยทอดย่าชิต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การันตีโดย The Spoon หนึ่งช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.